อะพี่ ขาหนู
กันหูไม่รู้เป็นอะไร
อะไรอะ
โอเค
ไหนวะวรวุฒิ
อย่าบอกแล้วเล่นแผนเดิม
น้องวรวุฒิอยู่ไหนน้องวรวุฒิ
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า เล่นแผนเดิมเล่นแผนเดิมไหม
ดาเวฟดาเวฟ เอาเฮ้ยไม่วรวุฒิเล่นคิดเอาตกตกใจ
โอ้ ใครใครยิงไอ้เหี้ยอะไรมาช่วยเราอะ
เฮ้ยไม่ไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวโดนสอยเหมือนเมื่อกี้
ต่อเลย
ไอ้ตัวแน่มึงลงมาดิ
อุ้ยเป็นจริงด้วย
เออไก่ยับ
เป็นจริงด้วย
โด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 
ไอ้ปืนหายปืนอยู่บน
อยู่ข้างบนตัวอยู่ข้างบนต่อ
พวกมึงนี่อยู่ได้ไม่นานแล้วกูว่า
ระเบิดคู่ยังมี
โอ้ยเจ็บแม่มัน
เกียนครับ
ตูม
มันซุปเปอร์เกียน
มันคิดเหมือนหรอก ลืมไปว่ามันก็เวียน
โอ้เหลือยี่สิบนาทีแล้ว บน ออกไว
คืออะไรอ่ะอ๋อ เอ เค
ออกไปดีกว่ายังอีกไม่กี่ตัวหวานกูน่าเลย
ซื้อได้ก็ได้ เอ เค แล้วเหรอ
อย่าสู้เลย
แหละ เดี๋ยวเอ้าไอ้หอก
ไอ้เหี้ยเต้ขอร้อง อย่าหัวเราะ หัวเราะมีเป็นตีน
โดนมาปุ้ม
มันกู
มามาถึงตูมเลยเฮีย
มัน
ไหนเหี้ยนี่
ไม่ส่งเสริมภาษากัน
โหนักเลยมึงยืนอยู่ตรงนั้น
อันนี้ระแวงละระแวงละ
มาสิ
กูไปแน่
ไม่กลัวไม่กลัวไม่
เอาคืนเอาคืน
ตูม
กลัว
ถังแดงไม่แตก
นี่อยู่ไหนวะ
เอาให้แตกดิ
ตูม
เออ
แป้ง
ผมทำอะไรผมทำให้
กูจะยิงทำไมวะเปลืองลูกปืน
ให้กูสามตูตะ
เอา เอ้ยเด็กคิว เฮ้ยหลังหลังหลัง โอ้ย
เกมเอเค ปั๊ม
เฮ้ย
ด่านนี้กูขึ้นแล้วกูว่า
เอ้ยขึ้นไป
ขึ้นอยู่แล้ว
เออ
ได้ห้าร้อยกว่า
ไม่ตายเออ
เลื่อนเร็ว
โอ้ย
สไน ไหนวะ
โอ้ดับเบิลเอ็มติดฟองตายหนึ่ง จะโหดไปไหน
เออชาวล็อกชาวล็อก
ยิงนำเพื่ออะไร
เจ้าหรอ
ระเบิด
แม้ก็แค่ฝันยัดแม่ยังอีกสิบตัวยิดนะ
เป็นกูระเบิดเป็นกูระเบิดเร็ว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  จุดจุดเอ
ยิงเพื่ออะไรครับ
จุดเอจุดเอ
โอ้รู้แล้วครับยิง
เอา
เฮ้ยมาแล้วเข้าไปอ่ะ
หันยิงอะ
ไหนไม่มา
เข้าไปแล้วไง
แหละ
อยู่ๆล้วนมาถูกหัวกู
วรวุฒิจะโดนยิงทิ้งอะ
ขนาดกากากนะ
พอจะ มีฮิมีฮิ โอ้โอ้เบื้องบนเบื้องบนโอ้
โอเคเฮ้ยเป็นกูระเบิดเร็ว
อือโอ้โหโดดโดดโดด
เร็วเร็วไม่ทันไม่ทัน
กูไปเลยน้อง
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
อะไรวะยิงว่าวทีเดียวแตกเลย
เอา
น้องขอยืมหน่อยน้อง
เอา บอกแล้วไม่ทันว่าแล้ว
ตูม
ไอ้เหี้ยกับกูดีไหม นี่มากูนับตัวตัว
เฮ้ยยิงถังยิงถัง
อะไร <laughs> โหดร้ายโหดร้ายอ่ะ
อันนี้ชัวร์ระแวงละ
เอามาเนี่ยระเบิดคู่พี่
โทษที
เห็นไหม
หนึ่งสอง ไม่ผ่าน
เอ้ยมา เอ้ยระเบิด
ไอ้นุ้ยอยู่ห้องระเบิด
กด home เหรอ
วิ่งอย่าเดือดนะ
กด map อะ
แล้วแต่
กด map โอ้โหแตก
ระวังระวัง
เออใช่
กูจะทำเรื่องนี้ตูด
นั่งแพ้ฝัก
ตูรัก บัตูรัก บัตู
เอื้อ
ไอ้มีสองตัวไม่มีตัว เอามีกูบ้างไหม
จัดไป
เฮ้ย
วิเหี้ยระเบิดคู่มาไง
ตามกู
เอ้ยโอ้ยโดนด้วย
เหี้ยปลาเว้า
เฮ้ยโดนด้วยเหรอ
ปากเออควาย
เฮ้ยโดนด้วยเหรอ
อุ้ย
ยิง
ความบัว
<laughs>
หัวแตก
เหี้ย
โอ้โหอย่ามั่วอย่ามั่ว
โอ้ยปืนคู่
โหบอกคู่ชาวล็อกไอ้สัสพบชาวล็อก
ไหนไหนไหนเห็นไหนไหน
เบื้องหลังเบื้องหลังวอลูสเบื้องหลัง
พวกมึงตายทั้งสาม
ตุ้ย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  ตุ้ย
เจ็บไหม
อุ้ยปืนพกกับ
มา
วอลูสอยู่ไหน
ยิงแบงค์ผ่านตายตายเองนะ
ยิงน้ำเพื่ออะไรวอลูส แตก
ไม่ตาย เลยทีวิน
อุ้ยตีไป